สวัสดีค่ะพบกับแอมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ พาพี่ๆค่ะ มาชมรถรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตค่ะ ราคาค่าตัวของคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีพิเศษค่ะ เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะคะ เป็นสีส้ม แต่งเรียบๆหรูๆแต่ดูดีมากๆ รอบคันค่ะพี่ๆค่ะหล่อนะสำหรับคันนี้ wrap หลังคาด้วยนะคะ ไฟท้ายก็ signature มากๆเลยนะคะ ให้ดูรอบคันก่อน เดี๋ยวจะมาดูทีละจุดค่ะ เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็อยู่ สี่ร้อยห้า นิวตันบิดนั่นเองนะคะพี่ๆ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ เป็นฟอนต์ตัวอักษร F O R D แบบนี้ค่ะ ตัดเฉดสีดำกับสีส้มรับกับตัวรถมากเลย ด้านหน้านะคะ ลงมาด้านล่างนะคะ เป็นชุดครอบนะคะ ชุด tweeter นั่นเองนะคะ เป็นการครอบเข้าไป เพิ่มความหล่อ เพิ่มความเท่ เพิ่มการมีสไตล์ของตัวรถมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ไฟหน้านะ ด้านหน้าของเรานะคะ ก็เป็นไฟ C-cam แบบนี้เลย ลูกค้าไม่รับในส่วนของชุดครอบนะคะ ก็คือรับรถแบบนี้เลย รวมทั้งคิ้วล้อค่ะ ของอันนี้ก็คือมากับตัวรถเลย แม็กยางนะคะ มากับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้ายังไม่เปลี่ยนนั่นเองนะคะ ลายของแม็กยางก็คือ เท่มาจากตัวโรงงานเลยนั่นเองวิ่งได้ทุกสภาพของถนนเลยนะคะ สัญลักษณ์ของสปอร์ตค่ะเขาก็จะมีเทอร์โบแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะคะ นี่อ่ะก่อนไปด้านหลังนะคะ ชมภายในนิดนึงค่ะนี่ด้านในนะคะเบาะของเขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็เบาะก็เป็นเบาะหนังนั่นเองจ้าเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ หน้าปัดตรงกลางเป็นหน้าปัดดิจิตอลจอกลางจอ Sync โฟร์ เอ มีขนาดที่ สิบสอง นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Ford Pass Android Auto Apple CarPlay ได้ ถือว่าระบบคือครบครันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆอ่ะมาดูในส่วนของด้านท้ายกันดีกว่านะคะพี่ๆด้านท้ายค่ะ ไฟท้าย signature มากๆเลยนะคะนี่มีตั้งแต่รุ่นสปอร์ตเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ระบบนะคะเขาจะมีระบบเซ็นเซอร์ในการเปิดแล้วก็ปิดในส่วนของฝาท้ายด้วยนั่นเองนะคะพี่ๆนะสำหรับพี่ๆที่ยกของขึ้นมานะคะ สัมภาระนะสามารถพับเก็บได้เบาะก็พับเก็บได้ง่ายด้วยเหมือนกันนะ เวลาปิดค่ะพี่ก็แค่เตะเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ถอยออกมานะคะ ให้ระบบเขาทำงานนั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเตะไม่โดน มันก็จะเป็นแบบนี้นะพี่นะ มันก็จะไม่ปิดนั่นเองนะคะ ระบบเซ็นเซอร์เขาก็จะทำงานปกตินั่นเอง ด้านท้ายตรงนี้ก็เป็นชุด tweeter ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังเนาะแบบนี้เลยนะคะ ท่อที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นท่อคู่ซึ่งมีความสวยงามมากๆ แต่เป็นท่อที่ ไม่ได้ใช้งานได้จริงนะพี่ๆนะอ่ะนะคะ หล่อมากๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมรถแต่งเท่ๆแล้วพี่ๆรู้สึกชอบไหมอ้ออีกนิดนึง ไปดูในส่วนของหลังคากันค่ะพี่ signature ของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ หลังคา wrap สีดำนั่นเองนะคะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ รวมถึงราวหลังคาด้วยนะคะ ชมรถแต่งเท่ๆแล้วพี่ๆ อย่ารอช้าค่ะ โทรมาถ้าอยากได้รถหล่อๆแบบนี้ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ สอง สาม สอง หก สอง หก ห้า โทรมาหาแอมได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อะไรวะเนี่ยไม่รู้